ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดน
สายฟ้าฟาด
เงินทองไหลมา
แล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
จัดการ
เจ้าร้ายกาจมาก
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้ ใครกล้ามาขวางข้า
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
จรวดไฟทะลุ
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของเรา
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิ คือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง จัดการให้ได้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
เอ๊ะนี่เกาให้ข้าอยู่งั้นเหรอ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ยอมรับความหวาดกลัวในใจ
เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าเอาแต่รังแกข้า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือปลาปักเป้าน้อยไปก่อนนะ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
สุดยอดแค่เจ้าอย่างแน่นอน
ลงแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลงแล้วมาเถอะข้าจะกลับไปหาหัวหน้าเออ
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ยอมรับความหวัง ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย ไรหน้าขวางหน้า ทะเลให้เรียบเลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง วงล้อของ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เย็นอีกแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
วงล้อของ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
Perfect.
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
จรวดไฟทะลุ
ขอร้องอย่าตีเขาเลย
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อยากลงโดนการลง
มันไม่จริง เป็นไปไม่ได้
ฮิข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า วักนิรันดร์
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
Perfect.
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าเหลาที่จะระเบิดได้
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ๋อช่างจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้า
สุดยอดไปเลย
ตีจะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา ขอร้องอย่าตีเขาเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เกาให้ข้าอยู่งั้นเหรอ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง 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 อยากลองโดนการลงโทษ ลองโดนความหวาดกลัว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
รักนิรันดร์
ไว้ชีวิตด้วยเธอ ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว พลังงานซุปเปอร์
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน ไว้ชีวิตด้วยเธอ เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติสมบัติทอง
สุดยอดแน่นอน
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา ข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า นางร้ายจริง ไปเลย ตีหินจะระเบิดแล้ว
Perfect ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย Perfect หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด
ทะเลให้เรียบเลย ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
จากชุดกระจาย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect แต่รังแกค่ะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
ทำน้องตกใจหมดเลย
ตีหินจะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ใครกล้ามาขวางข้า ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
การลงโทษของราชินีไหม
หลบยังไงก็หลบไม่พ้น ถูกยิงโดนแล้ว
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
โหดหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ไว้ชีวิตด้วยเธอ ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง